ลูกค้าบอกว่าขอเป็นพร่าขมได้ไหม ดีวัวนะคะ แค่นี้เองเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เนี่ยเหรอ
ใช่
โหน่าทานน่ารับทานมาก
ใช่ไหม
ทำไมมันขม
ขมไหมดีดี
เอ้ามันใส่ขม
ดีขม
อืม
อืมอร่อย ขมอ่ะ อืม
สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเมนูเนื้ออีกแล้วนะคะ ทุกคน คือช่วงนี้ยังไม่ห่างจากเมนูเนื้อเลยนะคะ ยังเกาะติดกับเมนูเนื้ออยู่ เพราะว่าคนในบ้านนี้คือเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมาก ยิ่งกินเนื้อสดๆนะคะ แบบจิ้มกับเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มขมนี่คือแบบอะไรที่แบบว่าฟินมากนะคะ มันจะได้ความหวานของเนื้อนะคะ แต่วันนี้พี่เจี๊ยบจะมาทำเป็นพล่าเนื้อนะคะ ทุกคนเราจะเอาเนื้อนะคะนี่เลย เนื้อของเรานะคะ ไปจี่ในกระทะให้มันหอมๆนะคะ ให้มันเป็นแบบว่า medium rare medium rare นิดนึงนะคะ อย่าได้เสียเวลามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่า นะคะนี่เลย อันดับแรกนะคะจะเป็นส่วนผสมของพร่านะคะ ก็จะมีนี่เลยมีมีน้ำปลานะคะ ผงนัวน้ำตาลพริกป่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีพริกแดงจินดานะคะสาระแหน่ ใบมะกรูด หอมแดงมะเขือ ผักชีฝรั่งต้นหอมตะไคร้นะคะ ซอยนะคะ ทุกอย่างนี้นะคะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยเนื้อของเรานะคะ เป็นเนื้อแบบสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจี่โรยด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำมันรำข้าวนะคะ นี่เลย
อันนี้ไม่ใส่ใช่ไหม
ใส่ค่ะ เพราะว่าวันนี้มีลูกค้า
ไม่ไม่แนะนำ
อันนี้คือลูกค้าขอมานะคะ ตอนแรกอ่ะเรากะว่าจะทำเป็น พล่ามะนาวนะคะ แต่ลูกค้าบอกว่าขอเป็นพล่าขมได้ไหม เราก็เลยต้องเอาขมมาด้วยนะคะ และเราจะไม่ใช้มะนาวค่ะ นี่เลย ดีวัวนะคะ นี่มามา
โยชิ
เดี๋ยวเราจะมาแล่เนื้อเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เป็นชิ้นแบบพอ เอ้ย ชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ ประมาณประมาณหนึ่งหนึ่งเซนนะคะ ทุกคนแบ่ง เหมือนเราทำสเต็กเลยนะคะ อืม
โอ้ทำไมเนื้อติดมันนี่มันน่ารับประทานมากเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
พี่เจี๊ยบไปบอกที่ร้านนะคะ ที่ร้านที่ร้านเขาเลยเลือกให้ก็ประมาณนี้นะคะ
โอ้นี่พอหั่นมาทำสเต็กได้เลยอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าเขาบอกว่าขอเป็นเนื้อที่แบบว่าย่างแล้วก็ประมาณแบบทำสเต็กได้อ่ะ
อืม
นี่
โอ้โห
เป็นไงคุณ
ดูชั้นนี่
อืม น่ากินอ่ะ
นี่ <laughs> เป็นซอยชิ้นสุดเลย
นี่นะคะ
นี่ทำเป็นประมาณนี้
ใช่ค่ะ
นี่
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบขออนุญาตหั่นเนื้อจนกว่าเนื้อให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่เราไปจี่กันเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่เจี๊ยบก็อุ้ยเล่เนื้อเสร็จแล้วนะคะหั่นเนื้อนี่ก็ประมาณนี้นะ
โอ้โห เฮ้ยทำไมเนื้อมันสวยขนาดนี้
สวยไหม
เออ
เนื้อแบบน่าแบบน่าย่างกินมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะขอคลุกกับเกลือก่อนนะคะ เอาเกลือแบบลุยทั้งสองฝั่ง
คุณก็ใส่ไปในกระทะโรยในกระทะก็ได้เหมือนกัน
จริงดิ
ทำไมอ่ะต่างกันตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ก็แบบอยากได้แบบประมาณแบบเนี้ยเนี่ยนะคุณแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ก็แล้วแต่แล้วแต่ได้เลยอ่ะโอเค
โปะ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 อย่างเงี้ยได้ไหมคะนี่นะคะ ขอทำแบบนี้นะคะ นี่นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอานี่ นี่ประมาณนี้ นี่แค่นี้เอง ก็เราจะได้ไม่ต้องไปอันนี้ในกระทะไงคะ นี่ นี่นี่นี่แค่นี้เองตบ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 ให้มันมีแบบรสชาติของเกลือ แต่พูดถึงอ่ะเอาแค่เกลือแล้วก็ไปจี่ในกระทะนี่ก็ถือว่าอร่อยแล้วนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวอันนี้พี่เจี๊ยบขออ่าคลุกเกลือแค่สองชิ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปจี่กันเลยค่ะไป วันนี้ลมแรงมากนะคะ ทุกคนต้องขออภัยในเรื่องเสียงลมด้วยนะคะ เราก็จะใส่นี่เลยน้ำมันนะคะ น้ำมันรำข้าวนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ
ให้เคลือบกระทะแต่จริงแล้วกระทะใบนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่เราใส่น้ำมันรำข้าวเพื่อให้เพิ่มความหอม
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะรอน้ำมันร้อนสักนิดนึงนะคะรอกระทะร้อนนี่
อืม
Later.
มาค่ะทุกคนกระทะเราเดือดแล้ว มีคนบอกว่าหอมหอมเครื่องเคียงนี่เราก็ใส่ลงไป อืม
เหมือนทอดเลย
ใช่นะคะ ใส่ลงไปสองชิ้นนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เราจี่พอมันสะดุ้งไฟนะคะ ทุกคนเนื้อมันจะได้ไม่แข็งไม่เหนียวเนาะอ่า
นี่แค่นี้สีเปลี่ยน
นี่นะคะ ให้มันแห้งอีกหน่อยไหมให้มันเกรียมอีกหน่อยไหม อืมหอมอ่ะ หอมมาก
อือหือ
อืม หอมมากทุกคน
อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะขอใช้เวลาในการจี่สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนพากกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่เนื้อที่พี่เจี๊ยบจี่ไว้เมื่อกี้นะนี่เห็นไหมทุกคน
โอ้ อันนี้จะแดงในเนี่ยนี่
ใช่ เราต้องการให้มันแบบเขาเรียกอะไรนะข้างนอกแบบเหมือนเหมือนจะสุกนะ
อืม
ข้างในจะแดงนะคะทุกคนมา
อ่ะ ตอนนี้เราก็เป็นขั้นตอน
เดี๋ยว หั่นค่ะ หั่นนะคะ
หั่นเลยเร็ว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 
นี่นะคะ
โอ้โห
อุ้ยเกือบสุกไปเลยอะทุกคน
เกือบสุกเลยเพราะว่ามันบางโอ้โหหนาๆหน่อยอันนั้นมันก็ลุยเกินไป
ใช่ อืม
นั่นแหละ
นี่
อืม
นี่นะคะ เห็นแล้วแบบ
ทำน้ำตกได้เลยเนี่ยน้ำตกเนื้อ
ใช่ไหม
โอเค
นี่เดี๋ยวเราไปเราไปดูตอนที่ทำน้ำ
ใส่เลยไม่ต้องคุณจะไปรอดูอะไรอีกอะทำตั้งค่า
ไปเลยใช่ไหมอ่า ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อนใส่พวกเครื่องปรุงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อลงมาใส่
อ่ะแล้วเราไม่ทำเลยอะ
ทำนี่ไง
เอ้ย
มาสิเอาเหมือนเหมือนพี่ชาติรีบแบบรีบมากเลยอะ
จะทำแล้วคุณจะให้ขัดทำไมล่ะคุณก็ทำไปเลย
นี่นี่นี่อ่ะมาเริ่มเลย
ขั้นตอนทำไปยังครับ
นี่เลยค่ะมาเริ่มการพล่าเลยค่ะมาได้เวลาแล้ว น้ำปลานะคะหนึ่ง สองช้อนนะคะ แล้วก็ผงนัวของเรานะคะใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะอันนี้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะทุกคนแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะหนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วพริกป่นนะคะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่เลยดีของเรานะคะ ใส่ลงไปเลย ชอบขมใช่ไหมคุณ
สองช้อนเลย
อ่าสองช้อนก่อนนะคะ นี่
เผื่อให้คนอื่นกินด้วยเพราะว่าคนอื่นเขาไม่กิน
อุ้ย หนึ่ง ใช่ถ้าเกิดใครอยากกินขมเพิ่มก็เดี๋ยวค่อยเพิ่ม
อืม
ตอนหลังนะคะอ่าแล้วเราก็คนเลยนะคะทุกคนคน
คนเลคนเล
โคเลโคเลให้น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะคะ
อันนี้เราไม่ต้องใส่ข้าวคั่วใช่ไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะมันเป็นพล่าค่ะเราเลยไม่ใส่ข้าวคั่ว
อืม
คนเลคนเลคนเล ใช่ค่ะโคเลโคเลโคเลอุ้ย
คนเล เริ่มละลายแล้ว
พอเริ่มแบบละลายนะคะก็จะใส่นี่เลยตะไคร้นะคะแบ่งใส่นะคะเครื่องหนึ่งก่อน ดี ตามด้วย หอมแขกนะคะ แล้วก็มะเขือนะคะ
ก็ใส่มะเขือให้ด้วยเหรอผ้า
แล้วแต่ใครชอบนะคะอ่าแล้วก็ตามด้วยพริกพริกแดงลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็โคเลโคเลหนึ่งอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่เนื้อของเราลงไปนะคะทุกคนนี่เลยใส่แล้วนะคะ หืม สีสัน อ่าแล้วก็คนคลุกให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะชิมก่อนหนึ่งรอบนะคะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราใส่พริกป่นเพิ่มนะคะ
อืมพอ
โอ้โห
พอ
อืม รสอื่นได้ไหมคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมคะนี่เลยเสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไป ผักชีฝรั่งนะคะใส่ลงไป แล้วก็ต้นหอมนะคะใส่ลงไป สะระแหน่นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนนะคะ แค่นี้เองเสร็จแล้วนะคะทุกคน
นี่เหรอ
ใช่
โหหน้าตาน่ารับทานมาก
ใช่ไหม
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะนี่เลย
โห
เดี๋ยวจัดใส่จานกันเลยค่ะมา นี่เลย
อ่ะ
แม่จะไปข้างนอกอีกแล้ว
ไม่ได้ไปไม่ได้หุงข้าว
ไม่ไปไม่ได้ไปอ๋อไม่หุงข้าว
ข้าวหมด
เดี๋ยวหุงข้าวได้ไปผัดข้าวให้หลานกิน
อ่า
แหมแม่ลองชิมลองชิมลองชิม
ลองชิมนี้ว่าผ้าเนื้อวันนี้อร่อยไหมผ่านไหมเฮ้ยว่างไหมชงมาสักแก้วนี้มันเหมาะมากเลยวันนี้บอกให้
นี่ผ้า
ค่ะ
อันนั้นผ้าคีริ้ว
เออไม่ใช่
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เฮ้ยเสียงใครวะ กวนตีน ส่งมีเสื้อผ้าชัดๆบอกเสื้อ
ทำไมมันขม
ขมไหมดีดี
เอ้ามันใส่ขม
เหรอ
ดีขม
อืม
อืมอร่อย
ขม
อืม
มันแต่มันหวานมันขมแล้วมันก็หวาน
ใช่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 
ใช่มันมันที่มันหวานเพราะว่ามันเจอความขมเข้าไป
อือฮึถูกต้องแม่
ขมจนหวานเลยอ่ะยิ้ม
อืมอร่อยอย่างนี้ผมต้องการ
อร่อยไหม อย่างนี้ผมต้องการใช่ไหมเพราะว่าหนูไม่ได้ทำผ้ามะนาวไงแม่ถ้าเป็นผ้ามะนาวมันจะไม่ขมเพราะอันนี้เป็นดีวัว
อืม เดี๋ยวนี้กินน้องกินเนื้อกินทุกอย่าง
แต่อร่อยใช่ไหมโดยรวม
อร่อยไหม
ยกเว้นขี้กับเยี่ยวไม่เอา
เฮ้ย
ฉันกินได้ทุกอย่าง
มาเดี๋ยวไปให้
มา พ่อไม่อยู่แล้วพ่อไม่ค่อยกินเนื้อ
น้องๆชิมกัน มา
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยตอนแรกว่ามันขมนะพอกินกินเข้าไปแล้วมันหวานเลยอ่ะ
อร่อยไหม
ใช่
อ่า
อืม
ความขมมันทำให้รสชาติหวานขึ้นมา
อืมกินเข้าไปเถอะถ้ากินแล้วไม่ตายกินได้
อืม โอเครู้เรื่องนี่แม่การันตีครับถึงทีมของแม่บ้านสาย
รู้เรื่อง
ใส่แซ่บ
สายแซบสายแซบจะ
แม่บ้านสายแซ่บ
มันนั่ง
พิจารณา
ใช่
ทำไมมีมะเขือด้วยอะพี่
ไม่รู้อ่ะ
ราแบบใหม่แบบใหม่
สูตรไหนไม่รู้
ขออีกชิ้นเถอะ
อะไรไหมแม่
เอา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 
ได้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 
ขออีกชิ้นหนึ่งเถอะ
โอ้โหติดใจว่ะ
เฮ้ยแต่เนื้อนุ่มพอดีเลยนะ
ไม่เนื้อมันเป็นเนื้อติดมันไง
อ่านุ่มพอดีแล้วแล้วมันหอมมาก
โหย จะบอกว่าน้ำลายแตกไปแล้วค่ะ
ม มันหอมมาก
อืม
อ่า
ความขมพอดีเลย
ยังไม่หมดนะมีอีก
อืม
ขออีกสักชิ้นหนึ่ง
อืมเป็นไง
มันชิ้นชิ้นติดมันด้วยเนื้อติดมันเนี่ยเขาบอกว่าสุดยอดของความอร่อย
อ่า
ใช่
เนื้อติดมันอ่ะแต่ก่อนเนี้ยเคยต้มต้มตะไคร้อ่ะ
อืม
สุดยอดอย่างนี้เลยนะป่ามะนาว อืม
เป็นไงครับบอกนี่ครับ
เยี่ยม
สายแซ่บ
ใส่แซ่บต้อง
มีสามนิ้วมีสี่นิ้วก็ยกให้หมดเลย
โอ้โห
โอ้โห มา
ยกตีนขึ้นด้วย
ตอนแรกจะทำเป็นผ้ามะนาวนะคะทีนี้น้องเสื้อส้มเขาบอกว่าเป็นของก้อยขมได้ไหมเอ้ย
เนื้อดีอ่ะ
ผ้าขม
ใช่เนื้อเนื้อเนื้อดีมาก
เนื้อมันติดมันแล้วมันแบบ
แล้วมันไม่เหนียว
อืม
อืมมันนุ่ม
เนื้อมันไม่ควรทำเปรี้ยวไงมันเสียระบบหมด
นี่
เนื้อต้องทำขมอร่อยถ้าเป็นหมูอ่ะเปรี้ยวได้
เป็นไงครับ
อืม
รสชาติ
อร่อย
มันก็แปลกไป
อร่อยไหม
อร่อย
อีกอย่างนะไม่เคยกินแบบนี้นะ
อืม
มันไม่เหมือนน้ำตกเพราะมันไม่มีข้าวคั่ว
อืม
มัน
ใช่
มัน
แบบว่ามีตะไคร้ด้วยอ่ะเนี่ยงง
อือฮึ
อ่า
ไม่เคยกินแบบนี้ไงแปลกแปลก
พอมันไม่มีข้าวคั่วมันก็เป็นอีกอีกอีกแนวหนึ่งอ่ะ
อืม
แปลกแปลกๆแต่อร่อย
อร่อยอร่อย
นะ
อร่อย
อร่อยเพราะว่าใส่ดี
อืมของชอบ
มันเป็นขมนะคะ
ชอบ
แต่ อี พีนี้ก็
ผมจนหวานเลยอ่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะพล่าเนื้อนะคะพล่าเนื้อขมนะคะของพี่เจี๊ยบนะคะไปลองทำกินกันดูนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูใหม่ๆมานำเสนออีกนะคะใช่สำหรับ
แปลกๆ
อี พี นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ